เกมเจลีกนัดที่ แปด นะครับ เจชนาธิปและเพื่อนนะครับ รับการมาเยือนของวิสเซลโกเบ เกมนี้ซัปโปโรนะครับมีโอกาสพิชิตโกเบอย่างมากเลยนะครับ แต่มี สี่ อะไรนะครับ ที่ชนาธิปจะทำได้หรือไม่ ไปติดตามกันดูครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เกมเจลีกนัดที่ แปด นะครับ ในวันที่ สอง สิงหาคม สองพันยี่สิบ เวลาเที่ยงตรงนะครับ ระหว่างคอนซาโดเล่ซัปโปโรนะครับ รับการมาเยือนของวิสเซลโกเบ ซึ่งมีอิเนสตานำทีมมานะครับ โดยที่ทั้งสองทีมแข่งไปแล้ว เจ็ด นัด ซัปโปโรชนะ สาม เสมอ สาม แล้วก็แพ้ หนึ่ง มี สิบสอง คะแนน อยู่อันดับที่ แปด ของตารางเจลีกนะครับ ส่วนโกเบนะครับ ชนะ สอง เสมอ สาม แพ้ สอง นะครับมี เก้า คะแนน อยู่ที่ เก้า ของตาราง สถิติในการเจอกัน head to head นะครับ ในทุกบอลถ้วยเลยนะครับ เจอกันมา สิบสาม ครั้ง ซัปโปโรมีสถิติชนะ สี่ เสมอ สาม แล้วก็แพ้ หก ซึ่งเกม สาม นัดล่าสุด ซัปโปโรเป็นฝ่ายชนะไปทั้งหมด แต่ก่อนหน้านั้น สิบ นัด ซัปโปโรทำได้เพียงชนะ หนึ่ง นัด เสมอ สาม นัด แล้วก็แพ้ไปถึง หก นัดและการชนะนัดนั้นนะครับ เป็นการเจอกันในเจลีก สอง นะครับ ในวันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันสิบสาม หากดูจาก Head to Head ในเกมเจลีกวันนะครับ จะเห็นว่าทั้ง สอง ทีมเจอกันแล้ว สิบ นัดนะครับ ซัปโปโรชนะ สาม เสมอ สอง แพ้ ห้า นัด โดยที่ซัปโปโรชนะ สาม นัดล่าสุดติดต่อกันนะครับ แต่ก่อนหน้า สาม นัดนั้นนะครับ ทางซัปโปโรก็แพ้โกเบมา ห้า นัดติดต่อเช่นกัน ซึ่งการเสมอกันของทั้งสองทีมนะครับ เกิดขึ้นเมื่อ สิบสอง ปีที่แล้ว โดยนัดนั้นเสมอกันที่บ้านของซัปโปโร หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง เจชนาธิปนะครับ ย้ายมาซัปโปโรตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันสิบเจ็ด นะครับ ได้เล่นกับโกเบปะทะกับอิเนสตามา ห้า นัดถ้าเมื่อเจลงสนามนัดนั้นนะครับ ซัปโปโรจะชนะ สาม ครั้ง แล้วก็แพ้ สอง ครั้ง โดยการพ่ายแพ้ สอง ครั้งนั้น เป็นการมาร่วมทีมได้เพียง สอง เดือนเศษ แล้วก็อยู่ภายใต้การทำทีมของโยมาดะนะครับ โค้ชคนเก่า และตอนที่มิชามารับงานต่อนะครับ โดยไปแพ้ที่บ้านของโกเบถึง ศูนย์ ประตูต่อ สี่ ใน สาม นัดล่าสุดนะครับ ที่เจอกันนะครับ เจพร้อมเพื่อนๆนะครับ ชนะไปได้ทั้งหมดนัดแรกนะครับที่ชนาธิปได้ลงเจอกับโกเบนะครับ ในวันที่ สิบหก กันยายน สองพันสิบเจ็ด โดยไปเยือนแล้วก็แพ้ไป ศูนย์ ประตูต่อ สอง นะครับ ชนาธิปได้คะแนนความสามารถไป เจ็ดจุดสอง คะแนน โดยที่ไม่มีแอสซิสต์หรือประตูจากนัดนี้ นัดที่สองนะครับ ภายใต้การนำทีมของมิชานะครับ ไปเยือนโกเบในวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพั พันสิบแปด แล้วก็แพ้ไปถึง ศูนย์ ประตูต่อ สี่ ชนาธิปทำคะแนนความสามารถได้เพียง หกจุดเจ็ด คะแนน น่าจะอยู่ในช่วงปรับตัวกับระบบ แล้วก็แท็กติกของมิชา และนัดนี้นะครับชนาธิปก็ยังไร้สกอร์หรือแอสซิสต์เช่นเคย นัดที่สามนะครับที่ชนาธิปเจอกับโกเบนะครับเป็นการเล่นในบ้านในวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันสิบแปด ซัปโปโรชนะไป สาม ประตูต่อหนึ่ง ซึ่งเกมนัดนี้นะครับเป็นการเจอกันของเจแล้วก็อิเนสตาเป็นเกมเดียวเท่านั้นนะครับ เจชนาธิปนะครับทำคะแนนไป เจ็ดจุดสอง คะแนน แต่ก็ยังไร้สกอร์แล้วก็แอสซิสต์เช่นเคย นัดที่สี่นะครับเจอกันที่ซัปโปโรโดมนะครับในวันที่ สี่ พฤษภาคม สองพันสิบเก้า ชนาธิปนำซัปโปโรชนะไป สอง ประตูต่อหนึ่ง ซึ่งชนาธิปนะครับถูกเปลี่ยนตัวออกในนาทีที่ เก้าสิบ ตามแท็กติกนะครับ มีคะแนนความสามารถถึง เจ็ดจุดห้า คะแนน ไม่มีประตูแล้วก็แอสซิสต์แล้วก็นัดล่าสุดนะครับที่เจอกันกับโกเบนะครับเป็นการออกไปเยือนชนาธิปนำทัพซัปโปโรบุกไปเชือดโกเบถึงถิ่นเลยนะครับ สาม ประตูต่อสอง โดยที่ชนาธิปทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมได้คะแนนความสามารถไปถึง เจ็ดจุดห้า คะแนน แบบไม่มีประตูแล้วก็แอสซิสต์โดยนัดนี้นะครับที่จะเจอกันในวันอาทิตย์นะครับเจชนาธิปและก็ทีมคอนซาโดเล่ซัปโปโรนะครับจะเปิดบ้านเจอกับวิเซลโกเบนะครับมีอยู่สี่อะไรนะครับที่ชนาธิปจะทำได้หรือไม่ หนึ่งนะครับอินิสตาดวลกับเจมาหนึ่งครั้งแพ้ไป เจจะชนะอีกหรือไม่ สอง ชนาธิปจะทำประตูหรือแอสซิสต์กับทีมโกเบได้หรือไม่ ข้อที่สามนะครับเจและทีมจะรักษาสถิติชนะเป็นนัดที่สี่หรือไม่แพ้โกเบเป็นนัดที่สี่ได้หรือไม่ ข้อสุดท้ายนะครับชนาธิปและทีมจะรักษาสถิติไม่แพ้ใครเป็นนัดที่เจ็ดได้หรือไม่ ในวันอาทิตย์นี้ลองตามเชียร์ตามชมกันดูนะครับ